สวัสดีครับ รถนางฟ้านะครับ วันนี้พามาดูรถเข้าใหม่นะครับ สาย Honda นะครับ N Pro Arm แท้ๆเลยนะครับ คันนี้ จัดสภาพใหม่นะครับ สีเทาดำ ลายดุมากเลย ครับ ลายสวยลายไม่ซ้ำใคร ลายรถแข่ง คันนี้เอกสารครบโอนนะครับ ภาษี67ครบโอนภาษี67ภาษีขาดประมาณ3เดือนนะครับ ป้ายทะเบียนมีครบนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่ครับสวยใสสะอาด <laughs> แต่นะครับ คันนี้ผมเก็บงานค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะมากๆ ทั้งที่ว่ามันเป็นรถปั้นใหม่ ทำไมถึงต้องเก็บงานก็คือ มันไม่ผ่านนะครับ ซื้อรถมา สวยแต่รูปจูบไม่หอมนะครับ เก็บงานเยอะมากเลยนะครับ ได้รถมาครั้งแรกผมไปขี่นะครับ ขอเล่าความเป็นมานิดนึงนะครับ แต่รถมาเอาไปขี่นะครับ รถวิ่งไม่ออกนะครับ มันดูตื้อๆอื้อๆ ครับ ยังไม่ถึงโลนะครับ ความร้อนขึ้นปิดเลย ก็ได้เอากลับมาเช็ค หรือทั้งคันนะครับ แล้วก็โอ้เจอหลายๆจุดนะครับ มันไม่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมขอเล่าให้ฟังนิดนึง อย่างเช่น ชุดสายไฟนะครับ ชุดสายไฟนี่เดินมาผิดตำแหน่งหมดเลยครับ ผิดตำแหน่งเดินมามั่วหมดเลย แล้วมันก็จะมาเวลาเราเลี้ยวอย่างเงี้ย มันก็จะมาพันนะครับ ชุดสายไฟหลัก ชุดสายไฟจากออฟรันเอ่ยสวิตช์อันนี้เอ่ยนะครับ สายโครงสายคัด นะครับ ผิดตำแหน่งหมดเลย นี่ก็ต้องมาจัด ระเบียบใหม่ พอยกถังออกนะครับ ใต้ถัง หม้อกรองอากาศนะครับ มีแต่ดินไส้กรองอากาศก็ไม่มีนะครับ มอเตอร์วาล์วก็ใส่มากับหัว และที่ผมเห็นแล้วผมรับไม่ได้เลยคือยางรองถัง นะครับ ตัดปลอกแฮนด์อันเนี้ย มาเป็นยางรองถังนะ ทำไมไม่เบิกใหม่นะ มันยังมีให้เบิกอยู่นะอันละ90กว่าบาทนะครับ ใช้2ตัว ตัดปลอกแฮนด์มาใส่วันนี้รับไม่ได้เลย นะครับ มอเตอร์วาล์วใส่มากับหัว สายวาล์ว ใส่มาสั้นไปนะครับ ที่ว่าวิ่งไม่ออก สะดุดนี่ก็ วาล์วเปิดไม่สุดนะครับ สายมันสั้นไป แล้วก็คาบูนะครับ คาบูสกปรก แล้วก็ใส่นมหนูมาเล็กมาก อันนี้ก็น่าจะเป็น อีกตัวหนึ่งที่ทำให้รถวิ่งไม่ค่อยออก แล้วก็พวกคราบดินคราบเหนียวเต็มเลยนะฮะเหมือนกับว่าทำแค่ชุดสีสีโครงสีล้อนะครับพวกอะไหล่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนี่ก็คือ ไม่ยอมล้างนะฮะเหมือนถอดแล้วพอทำสีเสร็จก็ประกอบใส่นะครับไม่แน่ใจว่าเจ้าของเก่าเขาทำเสร็จเขาได้ขี่ไหมเพราะว่าผมขี่แค่โลเดียวความร้อนมันขึ้นเลยนะฮะ แล้วมันรถมันวิ่งไม่ได้เลย แต่ที่ อีกอย่างหนึ่งก็คือมือคลัตช์เนี่ยผมต้องเปลี่ยนใหม่เพราะตอนได้มามันผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นมือคลัตช์ของอะไรนะก็คือมันไม่ได้ใส่ตัวตั้งคลัตช์ตรงนี้มาคือมันใส่ไม่ได้นะมันไม่มีเกลียว พอมันไม่มีเกียวผมว่ามือคลัตช์น่าจะเป็นของจักรยาน ครับพอใส่เกียร์ปุ๊บรถมันแทบจะเด้งออกเลย เพราะว่ามันแทบจะกำคลัตช์ไม่ได้เลยนะครับ รถแทบจะไหลออกไปเลยอันนี้ผมก็เปลี่ยนมือคลัตช์ให้ใหม่ แล้วก็ ไส้กรองอากาศไม่มีผมก็เบิกไส้กรองแท้ให้ใหม่นะคาบูไอ้คราบดินคราบเหนียวนี่ล้างให้หมดแล้วครับนมหนู นมหนูคาบูนะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับไล่ใหม่ สายวาล์วที่ว่ามันสั้นไปวาล์วเปิดไม่สุดอันนี้ก็เปลี่ยนสายวาล์วให้ใหม่ นะครับวาล์วนี้เปิดสุดละเปิดตรง mark เลย แล้วก็ประเก็นคอท่อนะครับเอ็นโปนี่ คอท่อใหญ่นะครับไอเสียนี่ใหญ่ นะครับเอาประเก็นของพวกเอ็นตากลมหรือรุ่นอื่นมาใส่ไม่ได้นะมันจะเล็กไปเวลาขันเข้าไปมันจะกดบี้เลยประเก็นคอท่อรั่วนะครับเยิ้มเต็มเลยนะครับเปลี่ยนประเก็นคอท่อให้ใหม่ นะ แล้วก็ อีกหลายจุด แผงคอก็หลวมนะครับหลวมน็อตบางตัวนี่ก็คือแบบแทบจะเอามือหมุนได้เลยนะครับเบรกนี่แผงคอกึกกักกึกกักเลยนะครับแผงคอผมขันเข้าไปให้ใหม่ซีลโช้คหน้ารั่วนะครับ รั่วแบบเหมือนโช้คแตกครับน้ำมันเยิ้มเต็มเลย นะครับที่ว่าเบรกก็กึกกักกึกกักโช้คหน้าก็ไม่ได้เปลี่ยนซีลโช้คหน้าให้ใหม่ครับทั้งซีลกันฝุ่นซีลน้ำมันแล้วก็เซ็ตให้ใหม่ดีหนึบๆเลย แล้วก็ลามมายันลูกปืนล้อลูกปืนล้อก็คอนนะครับ เปลี่ยนซีลโช้คขันแผงคอแน่นแล้วเบรกก็ยังกึกกักกึกกักนะครับลูกปืนล้อหน้าหลวม เขาเรียกว่ามันคอนดีกว่าคือมันโยกได้นะครับเปลี่ยนใหม่2ตัวซ้ายขวา ก็จะ มีอีก ค่อนข้างหลายจุดนะครับ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยหมดแล้วส่วนความร้อนที่มันขึ้นนะครับคือหม้อน้ำตัน นะครับเป็นหม้อน้ำเดิมหม้อน้ำตันตันตันแบบตันเลยอะนะครับผมก็ไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับเอาไปร้านหม้อน้ำนะผ่าล้างให้มันโล่งนะครับให้มัน ระบายนั่นแหละคือเขาเรียกผ่าล้างหม้อน้ำอันนี้ผมผ่าให้เรียบร้อย แล้วก็มีน็อตชุดสี นะครับใส่เป็นเกลียวปล่อยมานะครับคือ มันไม่คืนฮะมันไม่ได้นะครับเพราะว่าน็อตชุดสีของ NSR เนี่ยมันจะเป็นน็อตเบอร์8แล้วก็จะมีบูทนะครับอันนี้ผมจับเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับน็อตชุดสีนี่ทั้งคันเลยนะครับผมมีเบิกเก็บไว้อยู่ ผมถอดแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับน็อตชุดสี แล้วก็มีอะไรอีกนะมันหลายจุดมากเลยเพราะว่าผมปลุกปั้มอยู่กับคันนี้ประมาณ 4-5 วันได้ โซ่ผมตั้งให้ละ ตอนนี้ก็โอเคเรียบร้อยหมดละ น่าจะประมาณนี้ที่นึกออกจริงๆอาจจะมีเยอะกว่านี้ นะครับงานสีสวยใครที่ชอบงานสีเป็นสี ดำเทา แดง ลายไม่เหมือนใครนะครับลายไม่เหมือนใครชุดสีนี่สวยๆเงาๆเลยสีโครงนี่สวยๆเงาๆนะครับแนบสนิทหมดนะครับพวกน็อตชุดสีอะไรนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่ละใครที่ชอบ N Pro ลายไม่ซ้ำใครนะครับคันนี้สวยมากเลยสีล้อนะครับสีดำทำมาสวยนะครับสีเงาๆเลยแล้วก็ยางใหม่หน้าหลัง ยางน่าจะของ ยี่ห้ออะไรนะไม่แน่ใจนะเป็นเปลี่ยนใหม่หน้าหลังแล้วกันยางอาจจะไซส์ใหญ่นิดนึงนะครับหน้า110 70หลัง130 70ยางใหม่ นี่ก็เช็คให้หมดแล้วนะครับ สายไฟแล้วก็จัดระเบียบให้หมดแล้วระบบไฟผมเช็ค ให้หมดแล้วนะครับ ใช้ได้หมดทุกจุดเลยระบบไฟใช้ได้หมดทุกจุดหน้าไมล์ใช้ได้หมดทุกจุดที่ผมไปวิ่งมา12กิโล หลังจากที่ เช็คอะไรเรียบร้อยเสร็จผมก็ต้องไปเทสนะครับว่ามันวิ่งดีไหมมัน มีอะไรที่ต้องแก้ไขไหมประมาณ12กิโล ผ่านนะครับผ่านเฉลุยเลย ไม่ต้องมาลื้อหลายรอบนะครับ ความเร็วอุณหภูมิวันรอบอุณหภูมิแล้วก็ไฟ พวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับไฟผ่ามุงผ่าหมากอะไรเงี้ย ครบนะครับหน้าไม้นี่ใช้ได้ครบ12กิโลความร้อนปกตินะครับเพราะว่าน้ำผมผ่าล้างให้แล้วความร้อนปกติวิ่งมา12โลความร้อนกระดิกขึ้นมานิดเดียว และที่สำคัญนะครับผมปรับจูนคาบูให้ใหม่ปรับตั้งวาล์วให้ใหม่รถวิ่งดีมากๆนะครับเห็นเป็นยางไซส์ใหญ่แบบนี้แต่ว่าเปิดคันเร่งมาแล้วท่อเดิมเนี่ยนะ ยิ่งเปิดยิ่งมายิ่งเปิดยิ่งมาคือรถขับสนุกมากนะครับผิดกับตอนแรกลิบลับเลย นะครับ ขับสนุกขับมันนะครับใช้คันเร่งไปประมาณ 70% ยิ่งกระแทกมันยิ่งมานะครับ150 160นี่สบายนะครับรถนี่ไม่มีย้วยไม่มีอืดเลยนะครับเปิดคันเร่งนี่แป๊ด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 เลยนะครับขับสนุกมากความร้อนปกติ เนี่ย แล้วก็กุญแจนะครับกุญแจดอกเดียวขันได้3จุดเลย ที่ผมได้มามีกุญแจ เขาให้มาดอกเดียวขันได้3จุด แล้วก็ผมมีเปลี่ยนขาตั้งให้ใหม่ด้วย เป็นของแท้นะครับเป็นของ CBR มันจะยาวกว่าเดิมนิดนึงของเดิมมันสึกนะครับจอด พอมันสึกแล้วมันจะสั้นลงพอจอดปุ๊บรถมันเทนะครับรถมันเอียงมากเลยอย่างกับเราไปเทโค้งเลยนะ มันเอียงแบบจอดแล้วมันเอียงเกินไปนะครับผมก็เลยเปลี่ยน ขาตั้งข้างให้ใหม่ ด้านในก็เช็คหมดแล้วครับไม่มีเยอะไม่มีอะไรพวกสายระบายที่ต่อเข้าหม้อกรองอะไรอย่างนี้ก็ เช็คให้หมดแล้วนะครับสายส่ง2ทีอะไรก็ ให้หมดแล้วถัง2ทีนะครับ เบิกใหม่นะถัง2ทีถังพักน้ำนี่เบิกเปลี่ยนใหม่เลย โซ่ผมก็ตั้งให้ละ โซ่สเตอร์ยังเหลือเยอะครับ มีกันตก ด้านซ้ายก็จะประมาณนี้สีโครงก็สวยๆครับจุดสีก็แนบสนิทดีครับสวยๆเงาๆลายไม่ซ้ำใครนะครับหล่อนะครับถ่ายรูปขึ้นมากเลยนะครับลายนี้ ก็ มีอะไรอีกนะ ว่าผมจำไม่ได้มันเยอะมาก มาฟังเสียงเลยดีกว่า ติดครบหมดครับไฟเบรกทั้งข้างบนข้างล่างติดหมดเลยครับ ระบบไฟนี่ครบเลยนะครับอย่างที่แจ้งไป นี่นะครับเครื่องยนต์เงียบกริบครับ ระบบวาล์วตั้งให้แล้วคาบูเอ็นโปใส่มะกองครบนะครับไส้กรองนะครับอย่างที่แจ้งไปคือเปลี่ยนแท้ใหม่หมดเลย แล้วก็มี จุดยึด อันนึกออกแล้ว เหล็กยึดฟิวตรงนี้นะครับมันใส่เหล็กรูมา ผมก็ต้องสั่งแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับให้มันตรงรุ่นเหล็กตรงนี้แล้วก็เหล็กยึดปอดข้างใน มัน N Pro นี่เป็นปอดใหญ่นะครับมันจะมีเหล็กสำหรับยึดปอดถ้าเราไม่ใส่อย่างเงี้ยเวลาเราไปขี่ปุ๊บมันจะสั่นแล้วจะทำให้ ยางคาบูมันฉีกขาดนะครับ เปลี่ยนเหล็กยึดปอดให้ใหม่ ครับอะไรจุกจิกชิ้นเล็กชิ้นน้อยเยอะมากเลยนะครับใส่มาไม่ครบ นี่นะครับเดินเบานิ่งๆเลย ระบบไฟใช้ได้หมดครับไฟทรงไฟสูงไฟผ่าหมานี่ใช้ได้หมดเลยไฟลงไฟเลี้ยวแต่ ครับทรงรถก็หล่อเลยนะครับกระจกผมมีให้นะมันตอนซื้อมาเขาใส่กระจกมาให้อยู่แต่ว่ามันไม่ค่อยสวยนะครับผมก็เลยถอดออกนะครับมันจะได้แบบเป็น ทรงประมาณนี้ครับโฉบเฉี่ยวนิดนึง ลายสีเขียวอย่างข้างหลังหรือว่าสีแดงเนี่ยเราเห็นเยอะนะครับเรามาดูลายนี้กันบ้างนะครับมันจะได้ไม่ซ้ำใคร นี่ฮะ ยางใหม่สี่ล้อ ครับ ระบบคลัตช์ดีนะครับไม่มีลื่นนะครับจากที่ผมไปลองเทสดู12 กิโลคือรถวิ่งดีมากนะครับวิ่งดีนะครับชอบเลย นะครับ ครับบิดขึ้นตามมือนะครับขับสนุก วาล์วเปิดปกติ เช็คให้หมดแล้ว ผมว่าน่าจะเรียบร้อยหมดแล้วแหละลูกค้าซื้อไป ก็ไม่ต้องมาปวดหัวเหมือนที่ผมเก็บงานไปตอนแรกผมว่าน่าจะไปเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวได้เลยนะครับ ออฟไลน์อะไรใช้ได้หมด นะครับวิ่งดีจริงนะครับผมเอาไปขี่ปกติจะ test แค่ 2-3 โลก็พอแล้ว <laughs> อันนี้มันขี่สนุกนะครับก็เลย ซัดยาวๆเลย มาฟังราคากันนะครับ N Pro คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 65,000 บาทนะครับ 65,000 บาทเอกสารครบโอนภาษี67ภาษี67ภาษีขาดประมาณ3เดือนนะครับ ป้ายทะเบียนอะไรมีครบนะครับพอดีผมไม่ได้ใส่ ระบบโช้คหน้าโช้คหลังนี่ซับดีนะครับโช้คหน้าผมเปลี่ยนให้ใหม่ละก็คือ ลูกค้าซื้อไปผมว่าน่าจะเอาไปใช้งานได้เลยน่าจะไม่ต้องมีเก็บอะไรเพิ่มแล้วแหละ นะครับ ท่านใดสนใจโทรมาแล้วเบอร์ 0634255989 นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับทักมาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับในตัวเมืองสามารถมาชมตัวจริงได้นะครับมาลองขี่ได้หรือท่านใดไม่สะดวกก็สามารถจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ผมว่าคลิปวิดีโอนี้ลูกค้าที่สนใจสามารถ ตัดสินใจได้ง่ายนะครับรายละเอียดที่ผมเก็บไปที่ผมแจ้งนะครับรถทุกคันที่เข้ามาผมต้องไปลองขี่นะครับ ตรงไหนดีก็ว่าดีไปตรงไหนไม่ดีมีตำหนิก็แจ้งไปนะครับเพราะว่าส่วนมากลูกค้าจะซื้อทางออนไลน์ซะส่วนใหญ่นะครับลูกค้ามาซื้อหน้าร้านก็มีแต่ว่า ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ 65,000 บาท หล่อนะครับหล่อมาก โอเครีวิวประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้า จะเป็น Victor นะครับแล้วก็มี TZR อีกคันหนึ่ง เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ